สวัสดีครับ ตัว Revo เข้าใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าใหม่เลยนะครับ ใครหากระบะอยู่นะครับ เป็นตัวแคบยกสูงนะครับ ตัวช่วงล่าง Superflex นะครับ นานๆจะมีทีนะครับ เป็นแคบยกสูงและราคาถือว่าดีเลยนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับย้ำว่าไมล์หลักหมื่นนะครับ รถสภาพสวยนะครับ แล้วบอกเลยว่าคันนี้ไม่ถึง 60,000 โลนะครับ หายาก ครั้งก่อนมาเนี่ยแสนเกือบ 200,000 โลนะครับ แต่ราคาขายเท่ากันนะครับที่ 499,000 แต่คันนี้นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่หน้าหมูป่านะครับ ตัวรุ่นแรกตัว Entry นะครับ ช่วงล่างเนี่ยเป็น Superflex แล้วนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะนะครับดีมากและตัวเนี้ยไปบอกเลยนะว่าเครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับ กุญแจ 3 ดอกนะครับ กุญแจ 3 ดอก กุญแจ 3 ดอกนะครับ ดอกแท้ 2 นะครับ และก็เป็นดอกไข 1 ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ สีจะเป็นสีเรียกว่าบรอนเทาเข้มกว่าเดิมนะครับ บรอนเทาเข้มกว่าเดิมนะครับ สภาพรถสวยสภาพรถเดิมนะครับ 2.4 คันนี้นะครับ 150แรงม้าดีเซลนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ รถเดิมสภาพดีนะครับ รถของเป้รับประกันการันตีให้นะครับ ว่ารถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำต่อตัวรถแน่นอนนะครับ สภาพรถสวยรถเดิมนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยนะ ตัวนี้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อน 8,000 กว่านะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ตัวโฉมหน้าโฉมตานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวหน้าใหม่นะครับ ไฟหน้าต่างนะครับได้ใหม่หมดเลยนะครับ ถือนะครับเรียกว่าถือว่าเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับโครมใสไฟสวยสภาพเดิมรมดำด้านในครบครับฝากระโปรงนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยเดิมๆน็อตไม่ขยับเลยนะครับ สวยจริงนะครับ แล้วก็มีเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยมาให้ครบแล้วนะครับ สามารถที่จะใส่นะครับในเรื่องของออปชันเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ไฟตัดหมอกซ้ายขวาเนี่ยใส่ครบได้เลยนะครับ ออกใหม่ก็ 7-8 แสนบาทนะครับ ประมาณ 8 แสนกว่านะครับ ตัวนี้นะ เพราะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ถ้าเกียร์กระปุกจะถูกกว่านะครับ แต่ท่านี้คือเกียร์ออโต้นะครับ รถเดิมสภาพเดิมยางใหม่แม็กแท้นะครับ แม็กเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะครับ ออกแนวเข้มๆดุๆนะครับ เป็นตัวสูงนะครับยางขอบ 17 นะครับ ถ้าตัว Entry จะเป็นขอบ 17 นะครับ แต่ถ้าเป็น 4 ประตูพวกนี้ตัว mid ไอตัว high อ่ะหรือตัว mid อ่ะมันจะได้เป็นขอบ 18 นะครับ รถเดิม body เดิมนะครับ ทะเบียน 3821 ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ ใต้ท้องช่วงล่างนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไม่มีกระแทกใดทั้งสิ้นนะครับ สภาพเดิมดอกยางใหม่ๆ ลึกๆ แบบนี้นะครับ สีสันสวยเดิมงามครับ ถามว่าถ้าผ่อนเนี่ยแบบฟรีดาวน์ได้ไหมได้นะครับ ฟรีดาวน์ก็ได้ครับ หรือจะซื้อสดก็ได้เหมือนกันนะครับ กระจกหน้าครับของเดิมจากศูนย์นะครับ นี่เห็นไหมครับ จะมีคำว่า Toyota อยู่นะครับ แบรนด์จะเป็น AGC Auto Move นะครับ อันนี้คือเดิมแท้เลยนะครับ สีสันผิวพรรณนะครับ อันนี้ได้สีเดิมนะครับ เหลือไปล้างสีขัดสปาให้ คันนี้สภาพเข้ามาบอกเลยว่าเนียบมากนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ใหม่กริบนะครับ ใช้คำว่าใหม่เลยนะครับ กระจกซ้ายขวาจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมนะครับ เสาอากาศต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวแบบใหม่แล้วนะครับ เสาตั้งแบบนี้รับคลื่นสัญญาณได้ดีด้วยนะครับ รถเนี่ยฟิล์มรอบคันติดมาครบนะครับ เปิดดูด้านในนะครับ ตัว Entry จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ สภาพใหม่ไหมใหม่เลยนะครับ สภาพใหม่นะครับ ตัวรอยเบาะต่างๆตรงฟองน้ำเนี่ยไม่ยุบเลยนะครับ ส่วนใหญ่น่าจะใช้คนเดียวนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าไมล์แค่ 49,000 โลนะครับ เบาะซ้ายขวาสภาพใหม่นะครับ ไม่ยุบนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาด ถือว่าคุ้มมากนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ คอนโซลต่างๆ ยังใหม่กริบนะเหลือแค่ล้างสปานะครับ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ 499,000 นะครับ รถเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ นี่สี layer เท่ากันหมดเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตโครงสร้างเดิมๆนะครับ สีเท่ากันนะครับ และโครงสร้างนะเป้แกะให้ดูแบบนี้ครับ เม็ดอาร์คสปอตนะครับ นี่เดิมเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คสปอตเดิมทุกอย่างนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ ด้านนอกด้านในนะครับ รอยพับรอยต่อนะครับ ชัดเจนนะ ไม่มีจะต่อแน่นอนนะครับซื้อเป้นะครับ ลูกค้าสบายใจได้ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนย้อมต่างๆ ไม่มีครับ เรารับประกันให้แล้วก็มีตรวจรถให้ 274 รายการนะครับ เสา A เสา B นะครับ ซีลต่างๆ เห็นไหมครับ นี่สภาพเดิมนะ ซีลโรงงานครับ ได้ซีลเดิมโรงงานนะครับ หัวน็อตต่างๆ ก็เดิมนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ สภาพเดิมสวย แล้วก็เบาะด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะนั่งนุ่มนะครับหนาๆนุ่มๆแบบนี้ ยกดูนะครับ ตัวถังต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับ เรียกว่าไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ รถไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวไปให้ดูด้านหลังนะครับ ปกติตัว Entry จะไม่มีกล้องหลังมาให้นะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับด้วยความที่ว่าตอนออกเขาน่าจะขอเซลล์เพิ่มเนาะแต่ว่าขอกล้องหลังนะครับ ปกติจะมีแค่จอนะครับ touch screen ได้ FM AM Bluetooth ธรรมดา แต่คันนี้มีกล้องด้วย อย่าพาไปดูกันนะครับ รถสวยจริงนะครับ สภาพคืองามเลยนะครับ สวยมาก 499,000 นะครับ ปี 21 ด้วยนะครับ รถแค่ 4 ปีนะครับ สีเดิมไม่เคยเคลียร์เลยนะครับ โลโก้นะจะเป็น Prerunner Superflex แบบนี้ อันนี้คือตัวช่วงล่างแบบใหม่นะครับ สีเดิมนะครับโป่งล้อทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ส่วนแม็กยางนะครับ เป็นขอบ 17 ล้อหลังดรัมเบรกล้อหน้าดิสเบรกนะครับ ยางดันลอปนะครับ ตัวนี้นะครับเป้บอกนะ ได้ยางตรงปีตรงรุ่นนะครับ ปี 25 นะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อโครงสร้างทุกอย่างเฟรมเดิมนะครับ เฟรมเดิมไม่บิดไม่งอ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สีสันผิวพรรณเนี่ยเอาให้เอาไปล้างสปาขัดสีนะครับ เก็บด้วยรอยคือใหม่กริบเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ พิเศษเลยคือมีกล้องเพิ่มมานะครับ มีกล้องแท้ที่ติดจากโรงงานมาให้นะครับ ถือว่าลูกค้า save ไปแล้ว 6-7 พันนะครับในเรื่องของกล้องนะกล้องด้านท้ายนะครับ save ไปแล้ว 5-6 พันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับช่วงล่างที่ได้มานะครับเป็น Superflex ด้วยนะครับเป็นตัวสูงแบบ Superflex นะครับถือว่าคุ้มค่ามากบรรทุกได้ถ้าตามสเปคนะ 1.1 ตันนะครับ 1.1 ตันกันสุดท้ายมีให้ครบทุกอย่างครับช่วงล่างนะครับตัวนี้เรียกว่ามันจะนิ่มนวลกว่าเดิมนะครับ โช้คซับแหนบนะครับตัวแหนบเนี่ยจะเรียกว่าเขาลดนะครับในเรื่องของแหนบลงนะครับจาก 5 เหลือแค่3นะครับแล้วก็เพิ่มระยะห่างนะครับทำให้รถเนี่ยนิ่มนวลกว่าเดิมลดแรงสะเทือนเข้าไปในห้องโดยสารนะครับทำให้การขี่มันนิ่มนวลเหมือนรถเก๋งนะครับก็อันนี้เป็นข้อดีของตัว Revo ตัวแคปสูงนะครับ สภาพรถเดิมไหมเดิมนะครับไฟท้ายจะเป็นเลข3 LED แบบนี้นะครับถ้าประกบกันซ้ายและขวาจะเป็นเลข8นะครับ จะเป็นเลข8 LED นะครับโครงสร้างเดิมนะครับซ้ายขวาตะเข็บต่างๆนะครับดูได้เลยนะครับเดิมๆตะเข็บรอยพับรอยต่อครับนี่เห็นไหมรอยเชื่อมเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ นะครับเดิมๆ CRCL นะครับเห็นไหมเดิมหมดเลย นะครับ ซ้ายขวานะครับ รอยต่อรอยพับเดิมๆนะครับ สภาพเดิม นะครับสภาพเดิมแล้วก็แม็กไลเนอร์นะ ริ้วรอยไม่ค่อยมีแบบนี้คือบอกว่านะครับมันใช้งานน้อยนะครับไม่ได้บรรทุกเลยนะครับไม่ได้บรรทุกเลย อ่ะคันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับ ก็ถ้าผ่อนนะครับก็ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ 8,000 9,000 ประมาณนี้นะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับไปวิ่งเซ็นนะถึงหน้าบ้านทั่วไทยทุกจังหวัดเลยนะครับทุกจังหวัดทั่วไทยนะวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน นะครับ ส่วนเฟรมนะครับคัสซีจะมีเฟรมแบบนี้อยู่นะครับเลขสีขาวแบบนี้อันนี้ห้ามหายนะครับอันนี้สำคัญนะครับห้ามหายเลยนะครับ มันเป็นเลขเฟรมของรถนะครับต้องตรงนะ คือมันบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่ได้ดัดแปลงสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ จำไว้นะ1212นะครับเดี๋ยวเป้พาไปดูที่ห้องเครื่องนะครับมันจะมีแผ่นเพจนี้อยู่นะครับ หรือไม่ก็อยู่ที่เสาบีนะครับมาด้านในนะครับตัวนี้นะครับ ถ้ามองจากสภาพรถแล้วน่าจะเป็นรถบ้านนะครับน่าจะเป็นรถบ้านนะครับกุญแจ3ดอก2ดอกแท้นะครับดอกไข1ดอก บิดกุญแจสตาร์ทเลยนะครับ ถ้าเกียร์ออโต้นะครับสตาร์ทง่ายแบบนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ full option นะครับทางขวาเนี่ยจะเป็นชุด control ของหน้าจอนะครับตรงนี้ และเลขไมล์แค่ 49,000นะครับไมล์ 49,000 สภาพสวยงามนะครับทางขวารับสายวางสายได้พวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดีจับกระชับมือไม่ลื่นนะครับเพิ่มสูงต่ำปรับระดับได้นะครับพวงมาลัยนะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เนี่ยขึ้นลงนะครับดึงเข้าดึงออกทั้งหมดเนี่ย4ทิศทางเลยนะครับสภาพสวยสภาพคุ้มนะครับจอทัชสกรีนได้นะครับกล้องถอยมีไหมมีนะครับเพราะติดมาเพิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับบางคนบอกว่าคุณเป้ทำไมผมไม่มีกล้องถอยแบบนี้ล่ะตัวเอ็นที่อ่ะเนี่ยเห็นไหม เพราะว่านะครับตอนออกอ่ะมันอยู่ที่ของแถมว่าแถมอะไรนะครับ อันนี้คือเซลล์เขาแถมมานะครับ อาจจะไม่ได้พวกเรียกว่าของแถมอย่างอื่นนะครับ อันนี้ได้ของแถมมาเป็นกล้องแท้เดิมโรงงานแบบนี้นะครับชัดแจ๋วเลยนะครับ ดีมากFM AM ทุกอย่างมีให้ครบนะครับวิทยุบลูทูธมีครบทุกอย่างเลย นะครับ ให้ดู แอร์เย็นฉ่ำปรับได้4ระดับนะครับ แล้วก็ตัวช่องซ้ายขวาเสียบกล้องหน้ามีให้ครบ เกียร์เป็นออโต้ครับ มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็โหมดเกียร์ manual นะครับ แบบ Sequence Shift แบบนี้นะครับ Sequence Shift ก็คือการนี่ข้ามบันไดแบบนี้นะครับ เข้าไม่มีหลงแน่นอนนะครับ ตกขวาเป็น manual นะครับ6 speed นะ โหมดขับขี่โหมด eco power มีให้ครบนะครับ ไมล์แค่ 49,000นะครับ อัตราที่น้ำมันนะครับ บอกอยู่ที่เลยนะว่าประมาณนะครับ 15 กิโลลิตรนะครับ กระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าดูนะครับนี่ สวยน่าใช้มันสูงนะครับ ลุยเข้าป่าเข้าสวนก็ได้นะครับ กล้องหน้ามีพร้อมเรียบร้อยนะครับ กล้องหน้ามีพร้อมนะครับ แถมให้เลยนะครับไฟไลท์ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ไปดูกันที่ห้องเครื่องครับเป็นยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่ารถเดิมสวยมากนะครับคันนี้สวยจริงนะไม่กิฟเลยนะครับ เสาเอสภาพเดิมนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ ไปดูที่ห้องเครื่องครับ เปิดห้องเครื่องมานะครับ ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดสะอ้านเลยเครื่องเดิมนะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง Revo นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 17 18 19 20 เป็นต้นมานะครับ เครื่องตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ Vigo มาก็เป็น Revo แล้วนะครับ ก็คือบล็อกเดียวกันหมดนะครับ เครื่องนี้เอาไปใช้ใน Fortuner นะครับรถที่ล้านกว่าบาท 2 ล้านก็เครื่องนี้นะครับแต่รถตู้ก็เครื่องนี้เหมือนกันนะครับ รถตู้เนี่ยเห็นเอาเครื่องนะรถตู้คอมพิวเตอร์พวกนี้นะครับ เอาเครื่องของตัว Vigo ไปใช้นะครับ เป็นตัวเครื่อง D4D นะ เอาเครื่องของ Vigo ไปใช้นะครับ บอกเลยว่ารถเขาเครื่องทนจริงนะครับ วิ่งได้หลักล้านกิโลนะครับ เอาไปโอเวอร์ฮอนใหม่ก็วิ่งได้ต่อนะครับ ย้ำเลยนะรถทนจริงเครื่องแบบว่าเป็นของโตโยต้าเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ทนถึกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการซ่อมบำรุงโคตรถูกนะครับ ถูกจริงนะครับ และที่ไปบอกใช่ไหมว่า ไอ้เลขเฟรมเลขคัสซีเห็นไหมครับ นี่ ปีเจ็ดครับ เลข121เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยครับ121เห็นไหมครับ ตรงไหมตรงกับเฟรมเลยนะครับ ดังนั้นครับ ถ้าตรงแบบนี้ซื้อได้นะครับ ซีลทุกอย่างนี่สภาพเดิมๆนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเลยนะครับ นี่ซีลเดิมฝาสวยนะครับ สภาพงามนะครับ ส่วนชั้นหน้าโครงสร้างทุกอย่างครับนี่สภาพเดิมๆนะครับ ตาปงตาปั๊มนะครับ LR นะครับ แก้มเดิมๆเลยนะครับแบตเตอรี่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแบตเตอรี่ของเดี่ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคันหน้าทุกอย่างเดิมๆนะครับ ซ้ายขวาคันนงคันหน้าเดิมนะครับนี่ร่องต่างๆ เดิมหมดเลยนะครับ แกะดูซอกนี่ครับเดิมไหมนะครับ นี่ RW จุดลับนะครับ ที่ควรรู้เห็นไหมครับ เดิมนะครับ หัวนงหัวน็อต เดิมนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับ นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับตาปั๊มตัวจ้าอยู่ครบ นะครับ สวยจริงนะครับ กับราคานี้นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับโทรหาเป้ได้เลยที่เบอร์ 094 789 4848 นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับกระบะแคบยกสูง Prerunner Superflex คันนี้นะครับโทรเลยนะที่เบอร์ 094 789 4848 ครับ add ไลน์ดีก็ได้นะครับ หรือโทรมาก็ได้เบอร์ด้านล่างขวามือนี้นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับรถสวยไมล์49,000เท่านั้นนะครับย้ำว่ามีแค่คันเดียวนะครับ ติดต่อที่เบอร์เป้ได้เลยนะครับ add ไลน์ดีก็ได้นะครับ 094 789 4848 ครับ